I bet you think that I should calm down.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าในลุคนี้ให้ดูกัน ก็จะเป็นลุคที่แบบดูสบายๆ แบบว่าสไตล์สาวญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนี้กำลังอินกับลุคสาวญี่ปุ่นมาก ที่ไปมาล่าสุดคือชอบเขาปัดแก้มมาก คือเขาปัดแก้มกันแบบจุบุจิบิมากเลยอะเราก็เลยเอามา adapt แต่งตามนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แฟนตาซีอะไรขนาดเขา จริงๆแล้วลุคนี้เนี่ยก็คือเน้นผิวใสๆนะคะ แล้วก็เน้นแก้มแค่นั้นแหละ ส่วนตาก็คือเบามากๆ ปากก็จะเป็นแบบเงาเงา gloss gloss แบบนี้นะคะ ก็คือจะเน้นอะไรที่แบบดูสดใสนะคะ แล้วก็ดูแบบเปล่งปลั่งไปตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีวิธีการแต่งยังไงบ้างนะคะ ให้ออกมาเป็นลุคนี้ค่ะ ไปเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าสดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการใช้เซรั่มบำรุงผิวกันก่อนนะคะ คือที่ผ่านมาที่ไปญี่ปุ่นนะอากาศมันหนาวมากมากหนาวไม่พอลมแรงมากด้วยครีมที่เอาไปใช้อะมันก็เลยมีความแบบเหนียวหนึบหนับมากๆ ซึ่งเป็นครีมที่ไม่สามารถใช้ที่ไทยได้นะคะ แต่คือณจุดนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้อะไรที่มันแบบว่าสบายๆผิวนะ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะคะของจูจูเน่ค่ะ เป็น Jujune' Dongbaek arbutin white plus serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นสีชมพูใสๆนะคะ มีความเบาๆเย็นๆผิวอะไรอย่างเงี้ย และถ้าสังเกตนะคะเนื้อของเขาเนี่ยจะมีเม็ดสีแดงๆด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดจากดอกดงเบกนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าดอกดงเบกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นราชินีแห่งดอกกุหลาบเกาหลีเลยนะคะ เอาลืมไปสะบัดมือเดียว เซรั่มหก ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุงนะคะ แล้วก็จะช่วยฟื้นฟูผิวของเรา คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าช่วยทำให้ผิวมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ มีอาบูตินนะ แล้วก็มีสารสกัดจากแบร์เบอรี่ด้วย ซึ่งก็จะเป็นการแบบว่าช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นอีกแรงนึงนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยลดเลือนจุดด่างดำต่างๆ พวกแบบเนี่ยรอยสงรอยสิวอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีไฮยาลูรอนค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ทั้งสองเวลาเลยนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยแม่ตอนนี้เซรั่มเขาก็ซึมหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวงานผิวของเราวันนี้นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Jujune' Dongbaek ดี ดี cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้เราต้องการให้แบบผิวมีความขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เลยต้องพึ่งพาสิ่งนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น ดี ดี ครีมที่จะช่วยปรับผิวของเราให้ดูแบบว่าขาวแล้วก็มีความกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับนะคะ ทุกคนแล้วคือเนื้อตัวนี้มันมีความแปลกมาก ตรงที่เวลาที่เราเอามา warm ที่ผิวอะค่ะ มันจะมีเป็นหยดน้ำสีแดงออกมาทุกคนเห็นปะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสารสกัดจากดอกดงเบกนะคะ เหมือนกับในเซรั่มเลย นี่นะคะ พอทาแล้วเนี่ยผิวก็จะดูสว่างกระจ่างใสขึ้นเนาะ และตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เดี๋ยวทาข้างนี้ให้ดูก่อนละกันเนาะ คือตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาช่วยแบบปกปิดพวกความหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เนาะอย่างที่บอกว่าทำให้หน้าเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เขามีกันแดดไปในตัวด้วยนะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก เพราะฉะนั้นก็สามารถทาลงไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว ตัวนี้เวลาทาที่หน้าเนื้อเขาจะเบาๆนะคะ แล้วก็พอเราทิ้งให้เขาเซตตัวสักแป๊บนึงอะเขาก็จะแห้งไปเลยนะ เอาจริงๆคือแบบไม่ต้องเซตแป้งยังได้อะ หน้าขาวแล้วอย่าลืมทาคอด้วยนะจ๊ะ อ่ะเรียบร้อยฝั่งนี้ทาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเห็นปะหน้ามันแบบมีความขาวสว่างกระจ่างใสมากเวอร์สำหรับการปกปิดเนี่ยว่ามันก็เป็นการปกปิดกลางๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ามีรอยคล้ำใต้ตาหนักๆ หรือว่ามีรอยสิวเข้มๆอะไรเงี้ยก็ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดนะ เดี๋ยวเรามาทาอีกข้างหนึ่ง เวลาทาตัวนี้แนะนำว่าให้นวดนะคะ เนี่ยนวดนวดนวดลงไปอย่างเงี้ย เนื้อดีๆมันจะได้แตกตัวออกมานะ แล้วมันก็จะได้แบบว่า blend ไปกับผิวได้ดีนะคะ โอเค ทาเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ ตอนนี้ผิวหน้าแล้วก็ขาวสว่างกระจ่างใสเท่ากันแล้ว เอาจริงมันก็แบบไม่ได้ดูเวอร์อะไรมากนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็แต่งหน้าก็ต้องแบบคอนทง contour อะไรอีกนะคะ ก็ทั้งสองซองนี้นะคะ ราคาน่ารักมากนะคะ ซองละ สี่สิบเก้า บาท ใครอยากลองเนี่ยก็มีขายที่เซเว่นนะคะ แล้วก็บิวเทรียม ร้านสไตล์ฮันนะคะ ร้านนายบิวตี้ใน ซี เจ Supermarket แล้วก็มีที่ Priceway ทุกสาขาค่ะ ต่อมานะคะก็เดี๋ยวใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะของ Tarte Shape Tape ก็คือว่าตัวเนี้ยมันแบบว่าสามารถปิดได้หมดเลยทั้งรอยสิวแล้วก็ใต้ตา คือแบบพกตัวเดียวจบนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้ก็สิวเยอะด้วย <laughs> ได้สิวอุดตันเป็นของแถมจากญี่ปุ่นกลับมาเยอะมากจ้ะ คือเหมือนอากาศมันแห้งอะแล้วพออากาศมันแห้งปุ๊บเนี่ย ผิวมันก็แบบว่าอะเริ่มมีความแปรปรวนแล้ว พอผิวมันเสียสมดุลปุ๊บมันก็เป็นสิวนะคะ แล้วเวลาที่ไปเที่ยวอะก็คือออกจากห้องตั้งแต่แบบยังไงเที่ยงเที่ยงใช่ปะแล้วคือกว่าจะได้กลับห้องมาเนี่ยก็ประมาณตีสองกว่าจะได้อาบน้ำนอนก็ประมาณตีสามคือถ้าเวลาไปเที่ยวอีจะเป็นคนเที่ยวดึกมาก กลับมาโรงแรมเพื่อนอนอย่างเดียวจริงๆนอนกับเก็บของรู้สึกว่าเราต้องใช้เวลาอยู่นะจุดๆนั้นให้คุ้มอะอยู่จนแบบว่าแทบจะไม่มีอะไรเปิดแล้ว ยกเว้นแบบพวกร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นสาเหตุทำให้เราเป็นสิวนะคะ โอเคจ้าคอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเซตแป้งกันอีกสักนิดนึงนะ ก็ใช้เป็นของ Supermom นะคะ แป้งฝุ่นแต่คือเราก็จะเลือกเซตเฉพาะจุดนะคะ เช่นแบบตรงใต้ตาอย่างเงี้ยที่แบบเราลงคอนซีลเลอร์ไปนะ เพื่อไม่ให้มันเป็น crease หรือว่าตกร่องนะคะ เหมือนกับว่าต้องเอาแป้งไปอุดมันไว้อะบางๆก็ได้ ลืมบอกทุกคนเรื่องความ drop ความหมองตัวนี้ไม่ drop เลย คือหน้ามันจะผ่องแบบนี้เย็นๆเลยอะอันนี้จริงๆ เพราะว่าใช้มาแล้วนะคะ contour กันสักเล็กน้อยนะคะ เวลา contour เนี่ยอีฟก็จะตรงนี้ด้วย จริงๆแล้วแบบก็ไม่ได้เครียดว่าจะต้องลบเหม่งอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าคือให้สีของรองพื้นมันกลืนไปกับไปกับตรงเนี้ยไรผมของเราอะแต่ว่าเราจะไม่ได้ contour เยอะมากนะวันนี้เพราะว่าสาวญี่ปุ่นเขาแบบไม่ได้ contour เยอะนะคะ นี่ชอบคนญี่ปุ่นแต่งหน้ามากเลยนะ คือรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติแต่ว่าเขาจะมีกิมมิคเล็กๆ เช่นแบบไม่ปัดมาสคาร่าสีขาวก็จะปัดแก้มเป็นแบบกลมๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็ทาตาสีน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เท่าที่เห็นนะผู้หญิงญี่ปุ่นก็จะแบบว่าชอบต่อขนตาอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอทา eye primer ไปก่อนเล็กน้อยนะคะ อันนี้ของ Q Press เพราะว่าปกติอ่ะอีจะเป็นคนที่ทารองพื้นที่ตาใช่ปะแต่ว่าคือตั้งแต่ต่อขนตามาก็ชอบลืม เพราะฉะนั้นที่ตามันก็เลยแบบไม่มีอะไรมารองเวลาที่เราทาอายแชโดว์อะไรเงี้ย และอายแชโดว์มันก็เลยชอบเป็นคราบนะคะ ใช้ eye primer ช่วยสำหรับอายแชโดว์นะคะ ใช้เป็นของ Charlotte Tilbury ทริปที่ผ่านมาเอาอันนี้ไปตลับเดียวเลย เดี๋ยวใช้สีนี้ก่อนนะคะ คือจำได้ว่าแต่งตาน้อยมากอะ แล้วก็เดี๋ยวใช้สีน้ำตาลกับสีแดงนะคะ แตะสลับไปมา เป็นการแบบผสมไปผสมมาแบบนี้ เราจะเอามาทาตรงนี้นะคะ ชิดโคนขนตา บางคนจะงงว่าแบบเฮ้ยนี่ทาน้อยเหรอ ใช่ นี่คือน้อยแล้ว <laughs> และเดี๋ยวเอาเฉพาะสีน้ำตาลนะคะ เราจะเอามาทาที่ขอบตาล่าง แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ เอามาทาที่หัวตา ต่อมาค่ะเขียนคิ้วนะคะ ที่เอาไปใช้ก็คือของ Benefit มันจะเป็นแบบเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เราแค่เอามาเติมเติมเบาๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยเน้นคิ้วเนาะ เออลืมเมาท์มอยว่าตั้งแต่ต่อขนตาเนี่ยไม่ได้ติดเทปตาสองชั้นเลยอะรู้สึกว่าติดไม่ถนัดแล้วก็ติดแล้วมันก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น แต่นี่ขนตาก็คือมันเริ่มร่วงๆไปบ้างแล้วนะ ก็อาจจะมีแหว่งๆบ้างในบางช่อนะคะ แต่เราก็อ่ะวีวีไป ส่วนปัดแก้มนะคะ เดี๋ยวใช้เป็นสีชมพูจุบุอันนี้เลยของ Canmake นะคะ นี่เบอร์ศูนย์เก้า เป็นรุ่น Glow Fleur Cheek ก็ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไรนะ แต่ว่าสีนี้ยังไม่เคยมีอะหรือว่ามีแล้วที่บ้านก็ไม่รู้แต่ว่าไปซื้อมาอีก ใช้กับแปรงทาเคดะนะคะกำลังเห่ออันนี้ วันนี้คือเราจะเน้นแก้มมากๆเน้นปัดแค่นี้ เป็น inspiration ของคนในร้านเครื่องสำอางคนหนึ่ง เป็นพนักงานนี่แหละ ปัดแบบตัวการ์ตูนอะเนี่ยปัดแค่ตรงหน้าแก้มอย่างเงี้ย แล้วก็สั้นๆนะคะ จะไม่ได้ลามไปถึงตรงนี้ ตรงไหนที่เกินออกมาเราใช้นิ้วลบ <laughs> อย่างนี้ก็ได้หรอ ง่ายๆ เวลาปัดแก้มต้องมีความสุขนะคะ ต้องยิ้มค่ะ ปัดเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวกเลยอะเดี๋ยวเอาแปรงสะอาดนะคะ มา blend blend นิดนึง สะอาดหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าสะอาดที่สุดเท่าที่มีแล้ว <laughs> ทุกคนทางเราลืมปัดขนตาล่างนะคะ เดี๋ยวใช้มาสคาร่าของ Lilybyred อันนี้มันจะเป็นสี สีอะไรอะเบอร์ศูนย์สองนะคะ มันจะเป็นแบบว่าออกน้ำตาลแดงๆอะซึ่งเขากำลังฮิตกันนะสีเนี้ย เราปัดขนตาบนไม่ได้แล้วก็ขนตาล่างก็ยังดี ก็เอาให้แบบพอกรุบกริบแล้วก็ทาปากนะคะ เดี๋ยวใช้ของ Supermom ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ อาร์ ศูนย์หก เราจะแบบแตะแค่นิดเดียวพอนะ เนี่ยแค่เนี้ยข้างในใน เอาให้ปากอ่ะมันพอไม่ซีด แล้วก็เดี๋ยวจะทาเป็นลิปกลอสนะคะ อันนี้ของ D program สี พี เค มันเป็นตัวใหม่ที่แบบว่ากำลังฮอตฮิตมาก แต่ว่ามันยังไม่เข้าไทยนะ แต่ถ้าใครมีอะไรที่แบบคล้ายๆกันก็ใช้ไปก่อนก็ได้ เนี่ยมันเป็นกลอสสีชมพูที่แบบชุบุมาก แต่คือสีมันไม่ได้ติดทนนะ คือกินข้าวกินน้ำอะไรมันก็หลุดหมดนะคะ แล้วก็หลุดแบบไม่มี pigment อะไรติดอยู่ที่ปากเลยอะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทา tint เมื่อกี้ลงไปก่อน ส่วนไฮไลท์นะคะ อันนี้ของ Bobbi Brown ที่เป็นอันเล็ก ทาแค่นิดๆหน่อยๆพอ จริงๆแล้วไม่ต้องทาก็ได้ อันนี้มันเป็นสี pink glow นะคะ มันก็เลยจะแบบออกอมชมพูหน่อยๆ ก็ทาตรงนี้ โอเค เท่านี้แหละ ส่วนตรงแก้มเนี่ยจะไม่ปัดไฮไลท์นะคะ เพราะรู้สึกว่าพอแล้วแหละ ลุคของวันนี้เนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคนี้กันนะ ยังไงก็ลองเอาไปแต่งตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย